ดีครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกและปลอดภัยนะครับผมขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเติมสนุกไม่สะดุดต้อง Cookie Land Shop นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
สวัสดีครับ เจอกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็จะมาจัด tier list ในตำแหน่ง RW นะครับ หรือว่าการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในตำแหน่งปีกขวาตัวรุกนั่นเองนะครับ ก็นักเตะที่ผมนำเข้ามาก็จะมีประมาณ 50 ตัวนะ จริงๆ RW นะมันเก่งค่อนข้างที่จะน้อยกว่า LW นะครับ แต่ผมก็จะอธิบายด้วยว่าตัวไหนกด skill สับขาหรือว่าตอกไข่แบบที่แบบน่าเล่นที่สุดนะตอนนี้นะครับ จริงๆ RW เนี่ยเก่งน้อยมาก มีแบบไม่กี่ตัวนะ ส่วนใหญ่จะเป็นตัวซ้ำๆกันนะครับ โอเคครับ แถวแรกครับก็จะเป็นแถวแบบว่านักเตะแบบยาเมานะที่เป็นแบบสายสับขานะ แล้วก็จะเป็นทาริก้า โอเวลัน คูลูเซฟกี้ แล้วก็เบลนะครับสองร่างนะ พวกนี้จะเป็น skill ที่เหมาะกับการสับขาแล้วก็ตอกไข่นะครับ เนี่ยพูลิสิตแล้วก็กินวูดนะพวกนี้สับขา แล้วก็เดียบี้พวกนี้สับขานะกด skill แบบสับขานะครับจะทำให้นักเตะวิ่งไวนะครับ โอเคครับ เราก็มาดูยาเมาครับ ยาเมาเท้า 54 เนี่ยจะมี 2 ร่างนะครับ เนี่ยเป็นร่าง 107 กับ 105 นะ ส่วน 102 กับ 100 เนี่ยจะเป็นเท้า 53 นะครับ ส่วน 102 เนี่ยจะดูไม่ค่อยน่าเล่นกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะดูวิ่งไวกว่า เพราะว่ามันการเลี้ยงความไวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 110 นะครับ ส่วนยาเมาตัวเนี้ย120 ครับ การเลี้ยงแล้วก็จบสกอร์ 110 ตัวเนี้ยยังไงก็ S บวกนะครับ ข้อเสียของยาเมาเลยผมว่าบางแล้วก็พลังงานน้อย ก็แนะนำให้มีสำรอง แต่โดยรวมแล้วกด skill แล้ววิ่งหนีแบ็คเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะชิวๆแล้วก็วิ่งค่อนข้างที่จะฉีกนะครับ ตัวเนี้ยผมเชียร์ S บวกเลยครับสำหรับยาเมา 107 แล้วก็ตัวเนี้ย S นะครับสองตัวเนี้ย A บวกเพราะว่าเท้า 53 ทั้ง 2 เลยนะครับตัวต่อไปก็เป็นทาริก้าตัว bug ตัวนี้ก็ยังเชียร์ A บวกนะแนะนำให้เป็นเมสส้มเอามาเล่นหน้าคู่หรือว่าปีกขวาสบายครับกด skill ตอกไข่หรือว่าสับขาเนี่ยวิ่งไวมากตัวนี้ค่อนข้างเยอะ bug แล้วก็ตัวใหญ่ ข้อเสียเลยผมว่าความพลิ้วไม่ค่อยดี แต่กด skill แล้ววิ่งหนีค่อนข้างเยอะดีนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นสายแบบตัวใหญ่และตัวนี้ตัวใหญ่กดเปลี่ยนเลน กดสับขาแล้วก็เบียดกองหลังดีนะครับก็จะเป็นโอเวรันนะที่ยังเล่นได้อยู่ speed เนี่ยประมาณ 119 ก็ยังไวอยู่ ส่วนความคล่องตัวการส่งบอลการยิงอาจจะดู drop ๆแต่จริงๆแล้วรวมๆแล้วเล่นในเกมค่อนข้างที่จะดีตัวเนี้ยผมให้เป็น S นะครับยังดีอย่างที่ว่ายังโกงอยู่สำหรับเมสส้มแล้วก็คูรูเซฟกี้เนี่ยจะเหมือนโอเวรันเลยแต่คูรูเนี่ยการจ่ายบอลการยิงจะดีกว่านิดนึงแต่ความไวผมว่าใกล้ๆกันเหมือนโอเวรันจะเร็วกว่าเล็กน้อยนะครับแต่เล่นในเกมผมว่ากด skill อ่ะค่อนข้างที่จะเล่นคล้ายๆกันเลยสำหรับคูรูเซฟกี้พลังแฝงมี playmaker พลังงานคืออึดมากๆคือวิ่งได้ทั้งเกมตัวนี้ผมก็ยังเชียร์เป็น S นะครับตัวนี้ยังเชียร์เลยสำหรับงบน้อยไม่เกิน 1000M ตัวเนี้ย2ตัวเนี้ย RW แบบโกงๆเนี่ยสองนี้ค่อนข้างที่จะแจ่มเลยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นแกเรตเบลนะแกเรตเบลก็จะมีตัวเขียวนะครับโดยรวมแล้ววิ่งไวทั้งคู่แต่ตัวเนี้ยจะเป็นเท้า 53 ส่วนเกเรเบลตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะสุดวิ่ง 120 เลี้ยง 120 นะครับเท้า 54 ตัวเนี้ยจะถ้าใครเล่นตัวเขียวอ่ะแนะนำให้เปลี่ยนสไตล์การเล่นคือหักซ้ายหักซ้ายแล้วก็ปั่นนะครับส่วนเกเรเบลตัวเนี้ยมันสามารถยิงขวาได้นะครับเพราะว่า 54 นะครับเราสามารถเล่นได้ง่ายกว่า ตัวนี้ยังไงก็สุดวิ่งเป็นม้าครับตัวนี้คือวิ่งโกมากๆแล้วก็เบียดดีรูปร่างสูงใหญ่แล้วก็เรื่องของการยิงไกลเนี่ยค่อนข้างจะครบนะครับตัวนี้ก็เชียร์เป็น S บวกนะครับแล้วก็เกเรเบลเขียวเนี่ย S นะครับต่อไปก็จะเป็นสายสับขาแล้วก็คือตั้งแต่อีโตอะไรพวกนี้มาซัน มาโกเซนติโอเนี่ยตัวเนี้ยตัด B ไปครับเวล่าตัวเนี้ยผมให้แค่ A นะครับแล้วก็จอห์นสันเนี่ยตัวเนี้ย3ดาวแต่พอวิ่งไวอยู่นี้ผมเชียร์แค่ A เนี่ยจะเป็นสายแบบสับขาแล้วพูลิสิตกินวูดเดียบี้เตาเล่ตัวเนี้ยผมว่าได้แค่ไวอย่างเดียวนอกนั้นไม่มีอะไรเลยตัวนี้ A นะครับแล้วก็ เดมเบเล่3ร่างนี้นะครับเดมเบเล่3ร่างนี้คือแทบจะเหมือนกันเป๊ะเลยครับต่างกัน1และ2ครับตัวไหนก็ได้ครับเดมเบเล่แจกและที่สามารถแลกเปลี่ยนอันนี้เป็นเดมเบเล่แลกเปลี่ยนนะครับแล้วก็เดมเบเล่ TY เดมเบเล่ฮาโลวีนเล่นเหมือนกันเป๊ะเลยตัวนี้เล่นเหมือนกันเป๊ะเลยครับโดยรวมแล้ว5พูลิสิตเนี่ยตัวเนี้ยมันเหมาะกับ สำรองมากกว่านะสำหรับพูลิสิตพูลิสิตจริงๆต้องไปตัวหิมะมากกว่าตัวนั้นนะดูวิ่งไวแล้วก็คล่องตัวกว่านะครับตัวนี้ก็ถนัด2เท้ายังโดยรวมผมก็ยังให้เป็น A บวกแล้วก็กรีนวูดอ่ะโดยรวมแล้วพลังงานมันน้อยครับแต่ได้2เท้าแล้วก็มีความไวกด skill ดีตัวนี้ผมเชียร์ A บวกนะครับสำหรับกรีนวูดนะครับ DW ผมว่าได้แค่ไวเข้าคล่องเฉย work rate ดีถนัดเท้าซ้ายอย่างเดียวเท้าขวาคือไม่ดีตัวนี้เชียร์มันแค่ A เหมือนกันครับอีโตะก็จะได้แค่ไวแค่คล่องครับถนัดเท้าขวาด้วยถ้าเล่น RW เล่นค่อนข้างที่จะยากสำหรับ meta นี้นะท่านโดยรวมแล้วก็ยังเชียร์แค่ A นะครับสำหรับอีโตะนะครับแล้วก็ฟิลโฟเดนตัวนี้ ฮาโลวีนตัวนี้ A นะครับก็ต้องไปเล่นอีกตัวหนึ่งฟิลโฟเดนคือต้องเล่นอีกตัวหนึ่งครับโฟเดนก็จะเป็นโฟเดนตัว ต่อไปก็จะเป็นฟิลโฟเดนนะตัวฟิลโฟเดนเนี่ยก็จะเป็นถนัดเท้าซ้ายเท้าขวาเท้าขวา4เท้าซ้าย5นะครับก็โฟเดนที่ครบเครื่องนะผมว่าบาลงดอร์กับตัว TY ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายด้วยเล่นง่ายกว่าด้วย speed แบบ110นะครับแล้วก็ความคล่องตัวเนี่ย110ตัวเนี้ยมันแค่100ต้นๆเองตัวเนี้ยเชียร์แค่ A นะครับแล้วก็โฟเดน2ร่างนี้ผมเชียร์ A บวก2ร่างนี้103เพราะว่ามันบางมากนะครับบางมากแล้วก็เดเบเล่เนี่ยผมเชียร์ A บวกมาเลยครับทั้ง3ร่างนะเนี่ย A บวกเลยถนัด2เท้าข้อเสียเลยพลังงานน้อยนะครับแต่เล่นแน่นค่อนข้างง่ายๆตัวนี้ A บวกเลย แล้วก็โรดิโก้ก็เหมือนกันครับตัวนี้จะถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายสี่โดย meta ปัจจุบันแล้วเท้าขวาฝั่งขวาเนี่ยเล่นยากครับก็อีกตัวเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีความไวสูงแล้วก็ความคล่องตัวนะครับแล้วก็เมอร์เลนเช่นกันครับเมอร์เลนจะเหมือนโรดิโก้เลยแล้วก็ตัวนี้เช่นกันครับตัวนี้จะถนัดเท้าขวาพวกเนี้ยถนัดเท้าขวาหมดเลยครับเนี่ยโรดิโก้แล้วก็กุยลี่นะเดี๋ยวผมขอแยกไปโรดิโก้กุยลี่พวกเนี้ยถนัดเท้าขวาเท้าซ้ายสี่มีความเร็วความพลิ้วอย่างเดียวยกเว้นคูโบครับคูโบเนี่ยจะดูเล่นง่ายสุดนะครับคูโบจะเป็นเท้า 5-4 นะครับก็อารมณ์แบบโฟเดนตัวเนี้ย แล้วก็ข้อเสียเลยคูโบคือพลังงานน้อยแล้วก็ตัวเล็กนะครับแต่โดยรวมแล้วเล่นในเกมค่อนข้างที่จะเล่นค่อนข้างที่จะง่ายโดยรวมแล้วฟูกุโบผมยังเชียร์ A บวกแล้วก็โรดิโก้ A แล้วก็เมอร์เลน A ตัวนี้A แล้วก็กุยลี่เนี่ยผมให้แค่ A บวกนะครับแล้วก็จะเป็นลาฟินยานะลาฟินยาตัวนี้วิ่ง120เลี้ยง100 110 กว่าหรือว่า120จำไม่ได้แล้วครับแล้วก็ตัวนี้จะประมาณ115 116 117นะครับโดยรวมแล้วลาฟินยายังเชียร์เป็น S นะครับ work rate สูงๆมีความพลิ้วอารมณ์เหมือนพวกโรดิโก้เมอร์เลนอะไรพวกนี้สายพลิ้วไม่เหมาะกับการวิ่งแซงแบบระยะยาวแต่จะเป็นแบบสายพลิ้วนะครับตัวนี้ยังเชียร์ S นะครับส่วนลาฟินยาตัวนี้ A บวกนะครับแล้วก็เด็กเขาตัวเนี้ยมา ตัวนี้ยังไม่ค่อยน่าเล่นนะครับเท้า 4-5 พลังงาน 3 ดาวเหมาะกับยืนกลางมากกว่าตัวนี้เชียร์แค่ A นะครับ OVR มันเยอะมาก แล้วก็จะเป็นสายผิวอย่างบุกโยซาก้านะตัวนี้ก็เล่นค่อนข้างที่จะโอเคเลยวิ่ง 110 กว่าการเลี้ยง 110 กว่า ตัวนี้น่าเล่นสุด ส่วนตัวบอลงดอกับซาก้า 104 เนี่ยพอพลังพอๆกันนะครับ drop ลงมานิดนึง ก็จะเป็นแบบสายผิวอารมณ์เหมือนยาเมาเพราะงั้นซาก้าตัวนี้ผมเชียร์เป็นS นะครับแล้วก็ลอก104 กับ 103 มาเชียร์ A บวกนะครับแล้วก็เป็นตัว 99 เนี่ย A แล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นหลุยฟิกโก้ก็จะเป็นถนัดเท้าขวาเท้า4ในตำแหน่ง RW แต่ได้ OVR ที่ค่อนข้างที่จะเยอะ มีตอนนี้นะตอนนี้ผมว่าได้แค่เร็วแค่พิ้วเฉยๆสำหรับหลุยฟิกโก้นะ OVR 105 นะครับแล้วก็ตัวนี้ตัดไปเลยตัวนี้ B ตัวนี้ช้ามากครับโดยรวมแล้วหลุยฟิกโก้ผมว่ายังไม่ได้โกงขนาดนั้นได้แค่ OVR ทำทีมเฉยๆนะครับผมก็เชียร์แค่ A บวกสำหรับหลุยฟิกโก้นะครับตัวต่อไปก็จะเป็นสายผิวอย่างจอร์จเบสที่ถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4 work rate สูงต่ำนะครับแล้วก็จะเป็นแจนะอันนี้ก็แจถนัดเท้าขวาเท้าซ้าย4นะครับแล้วก็จะเป็นกาลินชานะครับ ตัวจอร์จเบสเนี่ยจะได้การจบสกอร์ที่ดีกว่าแจแล้วก็กาลินชานะครับการจบสกอร์นะครับความเร็วเนี่ยใกล้ๆกันความเร็วนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็การเลี้ยงบอลเนี่ยใกล้ๆกันแต่จอร์จเบสเนี่ยจะ work rate สูงต่ำส่วนแจจะเป็น work rate สูงๆนะครับแล้วก็กาลินชาเนี่ยจะได้เรื่องของการเปิดบอลที่ดีกว่าทั้งแจแล้วก็จอร์จเบสนะครับแต่แล้วก็จะเป็น work rate ที่ work rate สูงต่ำก็คือตัวที่ลงต่ำสุดคือแจนะครับนี่ครับแจมจะเหมาะกับหน้าคู่มากกว่านะครับส่วนปีกขวาถ้าเกิดเอามาเปิดบอลผมเชียร์เป็นกาลินชา แต่ถ้าเกิดเราเอามาหักยิงผมว่าจัดจอร์จเบสดีกว่าจอเอามาหักยิงเท้าซ้ายเนี่ยผมว่าเชียร์จอร์จเบสโดยรวมแล้วยังอยู่ใน tier S นะครับสำหรับแจแล้วก็เบสแล้วก็กาลินชานะครับที่เป็นแบบสายผิวถนัดเท้าขวานะครับส่วนล่างเล็กเนี่ยตัวนี้ A นะครับแล้วก็แจตัวนี้A บวกแล้วก็กาลินชาตัวนี้แค่ A บวกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นโอลิเซ่นะโอลิเซ่นะครับก็ตัวนี้เป็นตัวที่แลกฟรีใช้โทเค็นนะครับตัวนี้ก็ work rate กลางๆ มีความไวสูง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ meta อยู่ในปัจจุบันครับโดยรวมแล้วข้อเสียผมว่าเป็นการยิงแล้วก็ส่งบอลที่ยังไม่ได้แบบโกงมากครับแต่โดยรวมแล้วผมเชียร์ S บวกตัวนี้ค่อนข้างที่จะโกงอยู่ครับนะถ้าณตอนนี้หา RW ถนัดสองเท้าแบบโอลิเซ่เนี่ยหายากมากๆครับก็ยังเชียร์เป็น S บวกนะครับนะตอนนี้โอลิเซ่นะ ตัวต่อไปก็จะเป็นดิมาเรียนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะ drop ลงมาเรื่องของความไวนะครับแต่ถ้าเป็นดิมาเรียตัว 106 เนี่ยความไวดี 120 แล้วก็การเลี้ยงบอลอะไรเนี่ยดี work rate สูงต่ำแนะนำให้มีสำรองสักตัวหนึ่งโดยรวมแล้วสำหรับดิมาเรียพลังแฝงครบเครื่องผมก็ยังเชียร์เป็น S นะครับนี่ครบเครื่องนะครับส่วนตัวเนี้ยผมให้แค่A ธรรมดานะครับผมว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ ก็ตัวต่อไปก็จะเป็นซาร่านะแล้วก็จะมีเมสซี่นะแต่ผมก็ขอไปซาร่าก่อนซาร่าเนี่ยถ้าเอาดีสุดเนี่ยตัวเนี้ยวิ่ง120เลี้ยง120จบสกอร์ดีเท้า54แล้วก็ลองลงมาเนี่ยบอลงดอกับตัวเนี่ยผมว่าใกล้ๆกันนะครับบอลงดอกับตัวเนี้ยใกล้ๆกัน แล้วก็สายความเร็วกับสายผิวผมว่าตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะดีเรียกว่าเป็นใครที่แลกมาผมว่ายังให้แค่ A บวกส่วนตัวเนี้ยผม A แล้วก็ซาร่าตัวเนี้ย A บวกนะครับส่วนซาร่าใหญ่ตัวนี้ S เลยครับตัวนี้อยู่ใน RW แบบระดับ top เลย แล้วก็ตัว 2 ตัวเนี้ยผมให้ S สำหรับ 105 แล้วก็ 104 นะนี่ครับ 105 104 ตัวต่อไปก็จะเป็นเลโอเนลเมสซี่นะครับเมสซี่ที่ดีที่สุดก็คือ 107 นั่นเองตัว Ultimate นะครับส่วน 104 กับ 105 เนี่ยตัว 105 จะจบสกอร์แล้วก็ส่งบอลดีกว่า แต่เรื่องของความไวแล้วก็ความพลิ้วอะพอๆกันนะครับในเรื่องของ stat นะครับแต่เล่นในเกมนะครับ work rate ของเมสซี่สี่ร่างนี้คือสูงต่ำหมดเลย ก็เมสซี่เนี่ยจะเป็นแบบอารมณ์แบบสายพลิ้วนะครับใครที่เล่นอนาล็อกเก่งๆไม่เหมาะกับเอามาเล่น skill แบบเขาเรียกว่าสุ่ม4สุ่ม5นะครับ โดยรวมแล้วเมสซี่ตัวเนี้ยผมจะใช้อยู่แล้ว แล้วก็จ่ายบอลดียิงคม แล้วก็หาพื้นที่ดีมากๆ แต่ถ้าเรากด skill วิ่งหนีแบ็กกับผมว่าไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าเราเล่นแบบจ่ายบอลทำชิ่ง แล้วก็หาจังหวะจบสกอร์หรือว่าจ่ายบอลผมว่าโคตรเก่งเลยตัวนี้ผมเชียร์เป็น S บวกนะสำหรับลีโอเนลเมสซี่นะครับ แล้วก็ 2 ร่างเนี่ยเชียร์ S เลยครับถนัด2เท้าด้วย meta ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวก็9 stat 100ต้นๆเชียร์เป็น A บวกนะครับ โดยรวมแล้ว 5S บวกนะตอนนี้ สำหรับปีกขวาผมว่าเนี่ยครับเมสซี่ ยามาลเบล แล้วก็โอลิเซ่แล้วก็ซาร่าแต่ถ้าเกิดนับในโหมด Head to Head ผมว่าโกงสุดก็จะเป็นเบลโอลิเซ่แล้วก็เนี่ยแหละผมว่าเนี่ยโนหนึ่งถ้าสำหรับ สายโกงนะสายโกงกด skill วิ่งหนีกองหลังยาวเกเรตเบลครับเนี่ยโนตัวนี้โนหนึ่งเลยนอกนั้นเล่นได้หมดเลย ถ้าใครแบบเบื่อเบลอะไรเงี้ยเล่นยามาลเล่นเมสซี่เล่นโอลิเซ่ซาร่าเนี่ยสบายสำหรับ S บวกเนี่ยตำแหน่ง RW นะครับส่วน S เนี่ยพวกนี้เล่นได้หมดเลย พวกดิมาเรียเนี่ยมันต้องมีสำรองแต่โดยรวมแล้วมันยิงคมแล้วก็ไม่ลงต่ำนะครับ ตัวนี้คือ work rate สูงต่ำแล้วก็ความพลังงานมันน้อยไปหน่อยนะครับ ยาเมาเนี่ยก็เล่นได้ โอเวรัน คูลูเซฟกี้เนี่ยงบน้อย เกเรตเบลก็งบน้อยเนี่ยก็เล่นได้นะครับ ซาก้าแจอะไรพวกนี้จะเป็นเท้า 4-5 นะครับ แจเบสกาลินชานะพวกนี้จะเป็นเท้า 4-5 ไม่ค่อย meta เท่าไหร่นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ยังเล่นได้อยู่ แล้วก็หลุยส์ฟิโก้จริงๆก็ให้ S ได้ครับ แต่โดยรวมแล้วผมว่าไม่โกงละสำหรับณตอนนี้นะครับ แล้วก็กรีนวูดเนี่ยอะไรพวกนี้เล่นได้หมดเลยเนี่ยพวกนี้เล่นได้หมดเลยครับ แล้วก็ A กับ B เนี่ยผมว่าไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่นะครับ โดยรวมแล้วมันมีจุดเด่นแค่เร็วกับพลิ้วเฉยๆนะครับ โดยรวมแล้วโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมากครับ